สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปากคาด ดำเนินโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับสตรีจังหวัดบึงกาฬ กิจกรรมรวมพลังสตรีอำเภอปากคาด สร้างสรรค์ความเข้มแข็งให้กับชุมชน เนื่องในวันสตรีสากล ประจำปี 2568 ณ บริเวณลานพญานาค เทศบาลตำบลปากคาด อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ นางแว่นฟ้า ทองศรี นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับสตรีจังหวัดบึงกาฬ กิจกรรมรวมพลังสตรีอำเภอปากคาด สร้างสรรค์ความเข้มแข็งให้กับชุมชน เนื่องในวันสตรีสากลประจำปี 2568 ในการนี้ นายเฉลิมเกียรติ แผนกิจเจริญ พัฒนาการจังหวัดบึงกาฬ ได้เข้าร่วมเป็นเกียรติในกิจกรรมครั้งนี้ด้วย นางปริศนา กองสุข ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอปากคาด ได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของโครงการ เพื่อพัฒนาสตรีให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ ตลอดจนสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมในการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม การเมือง และการปกครองอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนสร้างขวัญกำลังใจ ยกย่องและเชิดชูเกียรติสตรี นางพจนี คำมงคุณ พัฒนาการอำเภอปากคาด และเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอปากคาด องค์กรสตรีอำเภอปากคาด หัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนชาวอำเภอปากคาด เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียง กิจกรรมภายในงานมีดังนี้ 1. การเดินขบวนพาเหรดประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นจากสตรีอำเภอปากคาดทั้ง 6 ตำบล 2. การแสดงพิธีเปิดชุดการฟ้อนรำของอำเภอปากคาด จากสตรีอำเภอปากคาดทั้ง 6 ตำบล 3. การแข่งขันเต้นแอโรบิกของสตรีอำเภอปากคาดทั้ง 6 ตำบล 4. การจับฉลากมอบของรางวัล โดยได้รับเกียรติจากนายวุฒิชัย ชัยภูวนาถ นายอำเภอปากคาด จับฉลากมอบของรางวัลในครั้งนี้ ซึ่งโครงการนี้ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬ เป็นจำนวนเงิน 120,000 บาท สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปากคาด ขอบคุณค่ะ